สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นหนึ่งในจำนวน3ลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์จะร่ำรวย อันเนื่องมาจากดาวมฤตยูดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 นี้นะคะ ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีจากภพมรณะเข้ามาอยู่ในภพสุภะของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ แล้วดาวดวงนี้นะคะเขาจะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณ 7 ปี ในช่วงของ 7 ปีนี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ เพราะในภพสุภะนี้นะคะ จะหมายถึงนะคะภพที่เกี่ยวกับความสำเร็จภพที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศรวมไปถึงนะคะภพที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ และในตรงจุดนี้ยังมีความหมายรวมไปถึงนะคะ เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านค่ะส่วนถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร ก็อย่าลืมนะคะ ส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆ เวลาเกิดที่แน่นอนมาด้วยนะคะ จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ ในเมื่อดาวมฤตยูนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะอย่างที่จีราบอกนะคะภพสุภะเป็นภพที่มีความโดดเด่นมากๆทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นค่ะ ตลอดระยะเวลา 7 ปีนี้นะคะนอกจากว่าเราจะดูดาวมฤตยูดวงนี้แล้วนะคะ เรายังต้องดูดวงดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัส ดาวพระราหู และดาวพระเสาร์ประกอบในการพยากรณ์ด้วยค่ะ ก็จะเกิดรายละเอียดในคำพยากรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องดูในพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าดาวพระพุธซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านและดาวพระศุกร์ที่ดาวมฤตยูโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของเขานั้น ในพื้นดวงเดิมของท่านนั้นโคจรให้คุณหรือให้โทษแก่ท่านอย่างไรด้วยนะคะ ดาวพระศุกร์ดวงนี้นะคะ นอกจากจะมีความหมายในภพสุภะแล้วนะคะ ก็ยังมีความหมายเกี่ยวกับการเงินของท่านด้วยค่ะ เมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้ามาอยู่ในภพสุภะก็ย่อมส่งพลังนะคะ มาที่ภพการเงินของท่านด้วย ในช่วงระยะเวลา 7 ปีนี้นะคะ การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรนะคะ จะจากคนที่ไม่มีกลายเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐี หรือจากคนที่มีกลายเป็นคนที่ไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมาย ถ้าเรารู้ในลักษณะว่าการเงินเรามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ท่านก็มีความขยันอดทนทำมาหากินทำงานของท่านด้วยความมุมานะพยายามนะคะ แล้วก็บริหารเรื่องการเงินให้ดีๆค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ในเมื่อดาวมฤตยูโคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ท่านจะทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มักจะประสบความสำเร็จ ในเมื่อการงานประสบความสำเร็จ การเงินประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนการงานความรักประสบความสำเร็จ ท่านก็จะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี สมมุติว่านะคะ ดาวมฤตยูดวงนี้ของท่านอยู่ในเรื่องการเงิน เมื่อโคจรไปอยู่ในภพสุภะในช่วง 7 ปีนี้นะคะ การเงินของท่านก็จะโดดเด่น ทำอะไรก็จะได้เงินได้ทองเข้ามาอย่างมากมายเลย ถ้าสมมุติว่าดาวมฤตยูดวงนี้ของท่านนะคะ อยู่ในเรื่องของการงาน เมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะท่านจะจับอะไร ท่านจะทำอะไร ท่านก็จะประสบความสำเร็จ ท่านมีลู่ทางนะคะ ในการทำมาหากิน ท่านมีลู่ทางในการทำงาน และนำมาซึ่งการเงินที่ดีให้กับท่านนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งหมด 12 ลัคนาราศีจะมีเรื่องทั้งหมดอยู่ 12 เรื่องค่ะ แต่ก็จะมีเรื่องที่เสียอยู่ 3 เรื่องนะคะ ที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศ เพราะฉะนั้นค่ะ ในตรงจุดนี้นะคะ ถ้า ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนที่เสียก็มักจะส่งผลในทางเชิงลบนะคะ แต่ถ้าดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในภพเรือนต่างๆ ที่ไม่ใช่เรือนอริมรณะวินาศก็จะให้คุณกับท่านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตลอดระยะเวลา 7 ปีในตรงจุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านเลยนะคะ ให้มีความพยายามนะคะ ขยันอดทนนะคะ หาลู่ทางในการทำมาหากิน หาลู่ทางในการทำงาน รวมไปถึงนะคะ บริหารการเงินให้ดีที่สุดนะคะ ท่านก็จะสามารถร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ค่ะ เมื่อท้องฟ้านะคะ เปิดทางให้ท่าน ดวงดาวเอื้ออำนวยให้ท่าน อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องลงมือกระทำด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะลอยมาให้ท่านได้ร่ำรวยขึ้นมาในพริบตาโดยที่ท่านนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคะ นอกเสียจากว่าในดวงของท่านท่านนั้นนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินแบบฟลุกๆเสมอ ถ้ามีในตรงจุดนั้นนะคะ บางท่านในช่วงระยะเวลา 7 ปีนี้ ก็มักจะถูกหวยรวยเบอร์อยู่ตลอดเวลา มักจะได้รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 หรือได้รางวัลบ่อยๆ เขาก็จะมีความร่ำรวยในเรื่องตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะมีในตรงจุดนี้จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่จิราอยากให้ตระหนักมากๆก็คือ ท่านจะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลา 7 ปีนี้นะคะ ขอให้มีความขยัน ขอให้มีความอดทน มีปัญหาอะไรเข้ามาอย่าหยุดนะคะ แก้ปัญหาให้จบสิ้นลงไปแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายที่ท่านตั้งเอาไว้นะคะ นี่แหละค่ะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จก็จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดาวมฤตยู อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ